ชาวอิสราแอลที่พระเจ้าเลือกสรรมีประวัติศาสตร์ที่แตกต่างจากชนชาติอื่น คือมีพระเจ้าเป็นผู้นำ พระองค์เผยให้เขาทราบว่า ประการแรก พระองค์เป็นเจ้านายเหนือเจ้านายอื่นๆ ประการที่สอง เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงอานุภาพและน่าสะพรึงกลัว ประการที่สาม ไม่ลำเอียง ไม่รับสินบน ประการที่สี่ พระองค์ให้ความยุติธรรมแก่ลูกกำพร้าและหญิงม่าย ประการที่ห้า พระองค์รักคนต่างด้าว ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เขากระทำคือ ประการแรกยำเกรงพระองค์ ประการที่สอง เดินตามวิถีทางของพระองค์ ประการที่สามรักพระองค์แต่ผู้เดียว ด้วยสิ้นสุดจิตใจ สุดวิญญาณ และรับใช้พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์ ในพระวรสาร พระเยซูเจ้ามาเพื่อไถ่บาปมนุษย์และพระองค์แจ้งให้ศิษย์ทราบว่า พระองค์จะถูกมอบในมือของคนอธรรม จะถูกประหารชีวิตและจะกลับคืนชีพในวันที่สาม ส่วนพระองค์พูดเรื่องการจ่ายภาษีเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีทุกคนของแต่ละประเทศ เพื่อความอยู่ดีมีสุขของปวงประชา